อืม <laughs> อืม
ให้พี่สมคิดพัดเทียนนะครับ ลายเส้นบักอย่างงามเลย
อื่นไปหาหมอเลยก็ได้ เขานอน
โอเคจ้ะ
หาหมอศิริราชไปเลยนะ
อ๋อ
เบาหวานกันเลย หาหมอเบาหวานเนี่ย ได้ไปหาหมอบ่
ผมก็ไปเลยครับ
ติ เอาน้ำตาลหลายปานใด
เมื่อล่าสุดผมไปตรวจอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎแจ้งวัฒนะ
บอก
ไม่เขิน
บอกพ่อสมคิดนะ
อู้
ขอบคุณพ่อหลาย
ลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นซื้อเดี๋ยว
ปวด
ๆ ได้พ่อเซ็นหมดแล้วจ้ะ
สูงนี่น่ะ
ลุกขึ้นทำไม
300
นะครับ ก็ถือว่านี่นะครับ เสื้อลูกสาวหล้าลำละครนะครับ ให้พ่อสมคิดนะครับ อ่ะ บอกพ่อสมคิดเนี่ย ขอบคุณหลายๆ เด้อนะ
ขอบคุณพ่อเด้อค่ะ ที่ให้การสนับสนุนอุ้มสู้ลูกมาตลอด แล้วก็ขอบคุณที่
มีความดันบ่
อุดหนุน อันนี้เป็นเสื้อตัวแรกแล้วก็ลายเซ็นตัวแรกที่หล้า
บ่ ตอนไปหาหมอ หมอบอกมีความดันบ่
เนาะ ก็ขอบคุณพ่อหลายๆ เด้อจ้าที่
พ่อสมคิดพัดเถื่อน
พ่อสมคิด ขอให้พ่อร่ำๆ รวยๆ กว่าเก่า อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง แล้วก็ขอให้ที่ดินพ่อที่พ่ออยากขายหลายๆ ล้าน
บ่แม่น
ฮะ
คนละคน
คนละคนบ่ เอ้า
แล้ววันนี้
นั่นพ่อทวี
เอาบ่
แล้ววันนี้
โอ้ย อ่ะ แสดงก็ขอให้พ่อโชคหมานร่ำๆ รวยๆ หลายคนพ่อเนาะ
ไปหาหมอโดนปานใดที่
ขอบคุณพ่อสมคิดหลายๆ เด้อค่ะพ่อ ให้ร่ำรวยกว่าเก่านะ เสื้อลำละคร
วันนี้คนให้ยามาบ่
แต่มาผมบ่กิน
อ่ะ ถือว่าลายเซ็นนะครับ ลำละครนะครับ ก็ถือว่าขอบคุณ
เป็นเสื้อตัวเลขได้บอก
ถึงเวลา
หล้ายังบ่เคยเซ็นเสื้อจักเทื่อ
เย้
ดีใจ
ผมก็เลยเซา
เซ็นเสื้อนะครับ
นี่
สาวหล้าลำละครนะ เซ็นเสื้อให้พี่สมคิดนะครับเนี่ย
มันกินบ่ทันน่ะ
งามบ่จ๊ะ
สั่นแม่นบ่
งาม
สั่นแล้วผมสิตาย
งามงามงาม
หายใจบ่ออก
สั่น
โอเคนะครับ ถือว่าขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ
มันสวิง
พี่สมคิดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอน